สวัสดีค่ะทุกคน Onsezwie มาแล้ว ตอนนี้เราอยู่กันในเกม HEIR of LIGHT Eclipse นะคะเพื่อนๆ เป็นเกม IDLE RPG ภาพสวยๆ เล่นเพลินๆ เลยนะคะ วันนี้เราจะมาดูการจัดทีมของเกมนี้กัน ว่าจัดรูปแบบไหนให้ได้พลังบัฟสูงมากที่สุดนะคะเพื่อนๆ รวบรวมมาให้เพื่อนๆทั้งหมด 6 รูปแบบกัน เอาล่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะเพื่อนๆ เราจะต้องรู้จักกันก่อนว่า กลุ่มของตัวละครของเกมนี้นะคะ มีทั้งหมดอยู่ 6 กลุ่มด้วยกันนะคะ เพื่อนๆ นี่เลยแบบข้างล่างนี้เลยนะคะ เอามาดูที่ Collection ก็ได้นะคะเพื่อนๆ นี่กลุ่มแรกนะคะจะเป็นรูปสัญลักษณ์สีเหลืองๆนี้ก็คือ Morning Star นะคะ ก็เรียกง่ายๆธาตุแสงนั่นเอง แล้วต่อไปนะคะเพื่อนๆ อันนี้สีม่วงนี่ก็คือ Dark Blood นะคะ ก็คือธาตุแสงกับความมืดนะคะ 2 อันเนี้ย 2 กลุ่มเนี้ยเขาจะขัดแย้งกันเองอยู่แล้วนะ แล้วก็มาดูกลุ่มอื่นๆกันบ้างนะคะเพื่อนๆ นี่เลย Purifier นะคะ ตัวนี้จะแทนด้วยสีฟ้า สำหรับกลุ่มนี้นะคะเพื่อนๆจะชนะทางกลุ่มนี้เลย นี่กลุ่มนี้ก็คือ Dominator นะคะ และ Dominator ก็จะชนะกลุ่ม Protector นะคะเพื่อนๆ และ Protector ก็จะชนะทาง Immortal แล้วก็ Immortal นะคะ ก็จะชนะทางกับ Purifier ซึ่งเป็นสีฟ้าอีกทีหนึ่ง ง่ายๆสำหรับเกมนี้นะคะ การแพ้ทางชนะทางกัน รูปแบบของการจัดกลุ่มนะคะ ที่จะทำให้ได้บัฟมากเยอะๆเลยเนี่ยก็มีอยู่ทั้งหมด 6 รูปแบบด้วยกันนะคะสำหรับเกมนี้เอาแบบว่าคร่าวๆนะ ทั้งหมด 6 รูปแบบนะคะ แบบที่ 1 ก็คือ เราจะต้องหาตัวละครที่อยู่กลุ่มเดียวกันนะคะ เพื่อนๆมาอย่างน้อย 3 ตัวคร่าวๆ 3 ตัวมาแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะได้บัฟ3ขีดข้างบนนี่เพื่อนๆ สังเกตไหมว่าฝั่งนู้นนี่มีเต็ม 5 ขีดเลยกลุ่มแรกนะคะเพื่อนๆ อย่างน้อย 3 ตัวก่อน พอเราได้ 3 ตัวนี้แล้วเนี่ย ก็จะได้บัฟพิเศษของทีมก็คือ ค่าพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 10% แล้วก็เลือดเพิ่มขึ้น 10% ของตัวละครทั้งหมดในกลุ่มนะคะเพื่อนๆ มาดูรูปแบบที่ 2 กัน รูปแบบที่ 2 ก็คือ กลุ่มเดียวกัน 3 ตัว แล้วก็อีก 2 ตัวเนี่ยให้เป็นกลุ่มเดียวกันนะคะเพื่อนๆ ก็คือ 3 2 นั่นเองนะประมาณนี้ นี่เราก็จะได้บัฟกลุ่มที่ 2 นะ 3 3 เหมือนกัน 2 เหมือนกัน กลุ่มนี้ก็จะได้บัฟมากขึ้นกว่า 3 ตัวที่เป็นธาตุเดียวกันนะคะเพื่อนๆ ก็คือ ATK 15% แล้วก็เลือดเพิ่มขึ้น 15% นะคะ เพิ่มมาอีกอย่างละ 5% เนอะรูปแบบต่อมานะคะเพื่อนๆ รูปแบบที่ 3 ก็คือ ตัวละครแบบเดียวกันนะคะเพื่อนๆ 4 ตัวนะ ก็จะได้ buff เพิ่มขึ้นอีกนะคะ เพื่อนๆ ตัวละครเหมือนกัน 4 ตัวเนี่ย จะได้ ATK 15% แล้วก็เพิ่มเลือดอีก 20% สำหรับกลุ่มนี้จะเพิ่มเลือดมามากกว่ากลุ่มก่อนนะคะ อีก 5% เพื่อนๆ จะได้ buff ทั้งหมดทุกตัวละครในทีมเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็การจัดกลุ่มรูปแบบที่ 4 ก็คือ ตัวละครเหมือนกันทั้งหมดทั้งทีมเลยนะคะเพื่อนๆ 5 ตัว จะได้ buff แบบที่แบบเต็มทีมเหมือนฝั่งตรงข้ามอ่ะ นั่นก็คืออันนี้นะคะเพื่อนๆ ATK 25% แล้วก็ HP ก็คือเลือดเนี่ยอีก 25% ซึ่งเยอะเลยนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าสังเกตไหมว่าคือเราไม่มีอ่ะเพื่อนๆ เรามีแค่ตัวละคร Dominator เนี่ย 4 ตัวเท่านั้น ถ้าเกิดใครติดขัดอย่างนี้นะคะ ก็มีกรณีพิเศษที่ช่วยเสริมเพิ่มเข้ามา ก็คือแบบที่ 5 นะคะเพื่อนๆ ก็คือหาตัวแสงตัวไหนก็ได้นะคะ ตัวหนึ่งเข้าทีมมาแล้วเนี่ยก็จะเหมือนกับตัวละครเราแบบครบทีมเซต5 ตัวนั่นเองนะคะ คือพิเศษมากเลยสำหรับตัวแสง แต่ว่าตัวแสงเนี่ยจะเอาไปรวมกับทีมธาตุมืดไม่ได้ เขาไม่นับแค่นั้นเองนะคะเพื่อนๆ ไม่ว่าเพื่อนๆจะเอาตัวแสงเข้าไปอยู่ในทีม Purifier Protector หรือว่า Immortal เนี่ย ก็จะได้บัฟแบบนี้ทั้งหมดเลยนะคะ และกรณีที่ 6 ก็คือการมีตัวธาตุมืดเข้ามาในทีมนั่นเองเพื่อนๆ อันนี้จะเป็นแบบพิเศษสุดๆแบบสุดๆเลยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่ากรณีที่มีทีมธาตุมืดในทีมเนี่ย มันจะได้บัฟเสริมพิเศษเป็นแบบเพิ่มมาทีละตัวเลยนะ สำหรับตัวที่1นะคะ จะได้เด็บก็คือค่าพลังป้องกันเนี่ยเพิ่มขึ้น 30% ถ้าเรามีตัวธาตุมืดมาในทีม 2 ตัว จะได้การฟื้นฟูค่าพลังงานทั้งหมด 25% เพิ่มขึ้นนะ เวลาโดนโจมตีนะคะ เลือดก็จะเด้งขึ้นเด้งขึ้นแบบนี้เลย โอ้โห เฮ้ย เจ๋งนะ คือแต่ธาตุมืดเนี่ยมันหายากนิดนึงเพื่อนๆ เอาล่ะ แล้วถ้าเรามีธาตุมืด 3 ตัวนะคะ Critical Rate เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นอีก 15% คือได้บัฟทั้งหมดเลยนะ ตั้งแต่มี 1 ตัว 2 ตัว 3 ตัวเนี่ย นับรวมกันทั้งหมดเลยนะคะเพื่อนๆ และถ้าเรามีธาตุมืด 4 ตัวในทีมเนี่ย Critical Rate นะคะ จะเพิ่มขึ้นอีก 30% และถ้ามี 5 ตัวนะ Speed SPD เนี่ย ค่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าความเร็วในการโจมตีเนี่ย ก็จะเพิ่มขึ้นอีก 15 โอ้โห คือถ้ามีทีมธาตุมืดได้นี่คือโหดจริงๆเลยนะคะ แต่ตัวธาตุมืดอ่ะ อย่างที่บอกหายาก จริงๆแล้วอ่ะ ไอ้รูปแบบการจัดทีมแบบนี้ใช้กับเกมไอดอลอื่นๆได้เลยนะ คือแทบทุกเกมเลยอ่ะ ก็จะเป็นสไตล์นี้นะคะเพื่อนๆ เรามาลองดูกันดีกว่า นี่จัดทีมมาแล้วนะคะ ก็ตอนนี้เรามี Dominator ทั้งหมด 4 ตัว แล้วก็ธาตุแสงตัวหนึ่งก็ได้ buff 5 พอดีเลย <laughs> ตอนนี้ได้ ATK 25% เลือดเพิ่มอีก 25% นะคะ ค่าพลังเนี่ยจะค่อนข้างน้อยกว่าพลังที่ฝ่ายศัตรูเยอะมากเลยเพื่อนๆ แต่ลองมาดูกันว่าจะผ่านหรือเปล่านะคะ ลุย มา เรามีน้องนูอูนะคะ เป็นตัวโจมตีจัดการข้างล่าง แล้วก็ด้านล่างนู่นมีตัวฮิว ข้างหลังมีตัวยิงด้วยนิดนึง นูอูแยกล่างแล้ว แล้วข้างบนก็มีเมดนะคะ ลองดูว่าทีมเราจะผ่านไหม ค่าพลังนี้ค่อนข้างแตกต่างจากศัตรูเยอะมากเลย ตอนนี้นูอูแยกร่างกันกระจายนะคะ ตัวฮิวของเรารู้สึกว่าจะเสกตัวสำรองมาเป็นตัวแทงได้ด้วยนะ ถึงค่าพลังจะน้อยกว่าฝั่งศัตรูก็ถ้าเราจัดทีมแบบนี้นะคะ ก็จะได้บัฟพิเศษที่จะทำให้ชนะศัตรูได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ โอเค เดี๋ยวเราลุยด่านกันต่อแล้ว ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะรบกวนช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe Channel เราไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย